ครับ มาพบกันอีกครั้งสำหรับ ทีมงาน UPC Med ง่ายๆ สำหรับ EP ที่ 2 เราจะมาประกอบเครื่องใช้งาน Rad5V กันนะครับ ขั้นแรกก็จะมีอุปกรณ์มีเครื่องแบตเตอรี่ bubble เคเบิล และ probe นะครับสำหรับ probe นี้เป็น probe สำหรับผู้ใหญ่ ต่อมาเราจะมาประกอบนะครับ โดยขั้นแรกเปิดหลังเครื่องเพื่อใส่ แบตเตอรี่ใส่ตามรูปเลยนะครับผม นะครับ ใส่ให้ครบแล้วก็ มีรูปตามรูปให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ปิดฝาโดยเลื่อนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะเปิดการใช้งานนะครับผม ขั้นตอนต่อมาใส่เครื่องลงไปใน bubble นะครับ โดยใส่ปลายสีแดงก่อนนะครับ ครับ ก็เครื่องก็จะใส่ใน bubble กันกระแทกแล้วก็มีสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็สามารถเป็นหูหิ้วได้นะครับ หลังจากนั้นประกอบ เคเบิลที่มาจากกล่อง ความยาวของเคเบิลจะมีหลายขนาดนะครับ อันนี้เคเบิลก็จะมีติ่งตรงนี้ซึ่งเชื่อมกับตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไปโดยตรง ดันเข้าไปเลยนะครับ เวลาถอดก็บีบสองข้างตรงนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ ใส่ไปตรงๆ โดยแบนจะอยู่ข้างบน อีกฝั่งหนึ่งของเคเบิลก็คือมาต่อกับ probe นะครับ ซึ่ง probe ตรงนี้เป็นชนิดผู้ใหญ่แบบ reuse นะครับ ซึ่งปลายสายก็จะเป็นระบบ pin เนี่ยครับ เสียบเข้าไปโดยตรงปุ๊บ หลังจากนั้นก็ล็อก ครับ การประกอบเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ